人明知道妻子和老板偏离了轨道，
ชายคนนั้นรู้ดีว่าภรรยาของเขากับหัวหน้าได้ทำสิ่งผิดปกติ แต่เขากลับไม่ทำเสียงดัง
但他却没有大吵大闹，而是在结婚纪念日当天，在家里各个角落安装好监控摄像头，
แต่ในวันครบรอบแต่งงาน เขาได้ติดตั้งกล้องวงจรปิดในมุมต่างๆของบ้าน
然后打电话给丈母娘，告诉她自己在外面出差，
แล้วเขาก็โทรหาแม่ยาย บอกเธอว่าเขากำลังไปทำธุระข้างนอก
让他把自己预定的鲜花和蛋糕晚上八点前送到家里，
ให้เธอจัดส่ง ดอกไม้และเค้กที่เขาได้จองไว้ให้มาที่บ้านก่อนสองทุ่ม เพื่อให้ภรรยาของเขาได้เซอร์ไพรส์
给妻子一个惊喜。丈母娘爽快的答应下来，还夸奖男人是个懂得疼老婆的好丈夫。
แม่ยายตอบรับอย่างรวดเร็ว และยังชมชายคนนั้นว่าเป็น สามีที่เข้าใจและรักภรรยาอย่างดีแต่ชายคนนี้
然而就是这样一个男人，上一世却被妻子无情的杀害。
ในชาติก่อนกลับถูกภรรยาทำร้ายอย่างไร้ความปราณี แท้จริงแล้วชายคนนี้เกิดใหม่มาอีกครั้ง
原来男人是重生而来，前世他对妻子百依百顺，
ในอดีตเขาปฏิบัติต่อภรรยาอย่างเชื่อฟัง
体贴入微，
และเอาใจใส่อย่างละเอียด
即使是因为签下了阴阳合同，失业背上巨额债务，
แม้ว่าเขาจะได้เซ็นสัญญาที่มีเงื่อนไขซ่อนเร้น ต้องตกงานและมีหนี้สินจำนวนมาก
也没有把负面情绪带回家里，
เขาก็ยังไม่แสดงความทุกข์ให้คนในบ้านเห็น
而是每天在外面找工作面试。
แต่กลับไปหางานสัมภาษณ์ทุกวัน แต่วันนั้นเขากลับบ้านพบว่า
可这天他回家却发现前老板鞋居然出现在自己家门口。
รองเท้าเจ้านายเก่าดันปรากฏที่หน้าบ้านของเขา ภรรยา พวกคุณ สามี คุณกลับมาได้ยังไง
直到此刻，男人才得知，
จนกระทั่งตอนนี้ชายคนนั้นรู้
原来早在两个月前结婚纪念日，他被老板派去出差的时候，
ที่แท้ก่อนหน้านี้สองเดือนในวันครบรอบแต่งงาน ตอนที่เขาถูกเจ้านายส่งไปทำงานต่างจังหวัด
妻子就和老板纠缠在了一起。
ภรรยาของเขากลับไปมีความสัมพันธ์กับเจ้านาย
而妻子之所以选择和老板在一起，不仅仅是因为老板有钱有势，更是因为他知道男人确诊
และเหตุผลที่ภรรยาเลือกที่จะอยู่กับเจ้านาย ไม่ใช่ว่าเพียงเพราะเจ้านายมีเงินและมีอำนาจแต่ยังเพราะเธอรู้ว่าชายคนนั้นถูกวินิจฉัยว่าป่วยเป็นมะเร็ง
时日无多。
เวลาแทบจะหมดลง
殊不知患有癌症的人并不是男人，而是他自己。
ไม่รู้เลยว่าคนที่ป่วยเป็นมะเร็งไม่ใช่เขา แต่เป็นเธอเอง ใครบอกคุณว่าคนที่เป็นมะเร็งคือฉัน คุณ แต่ยังไม่ทันที่ชายคนนั้นจะได้อธิบายอย่างชัดเจน
然而还没等男人解释清楚，妻子就迫不及待的给了男人一刀。
ภรรยาก็ไม่รอช้าแทงชายคนนั้นทันที คุณนายสกุลฉินภรรยาของเทียนเหยา เซ็นสัญญาหยินหยาง ความสัมพันธ์ของเราต้องไม่ถูกเปิดเผย ดังนั้น คุณต้อง
男人倒在地上，看着妻子和老板在自己眼前纠缠，
ชายคนนั้นล้มลงบนพื้นมองดู ภรรยาและเจ้านายยั่วเย้าอยู่ต่อหน้าเขา ปิดตาลงในความเจ็บปวดและความเสียใจ
在痛苦和悔恨中闭上了双眼。导演实在看不下去，
ผู้กำกับไม่สามารถดูต่อไปได้
给了男人一次重来的机会，
ให้โอกาสผู้ชายได้เริ่มต้นใหม่
让他回到了两个月前和妻子结婚纪念日当天，
ทำให้เขากลับไปยังสองเดือนที่แล้ว ในวันครบรอบแต่งงานกับภรรยา
也是签下阴阳合同的前两天。
และยังเป็นสองวันก่อนที่จะเซ็นสัญญาหยินหยาง ฉันได้เกิดใหม่ ฉันกลับไปยังสองเดือนที่แล้ว สองวันก่อนที่จะเซ็นสัญญากับกลุ่มฉิน
老板像上一世一样，以负责项目的小刘意外猝死
เจ้านายเหมือนในชีวิตที่ผ่านมา โดยอ้างว่าเสี่ยวหลิวผู้รับผิดชอบโครงการเกิดอุบัติเหตุ
让他接管这个项目。
ให้เขารับรู้และดูแลโครงการนี้ ในความเป็นจริงการเสียชีวิตของเสี่ยวหลิวไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุเลย
实际上，小刘去世根本不是意外，而是因为小刘加班的时候撞见了老板奸情，
แต่เป็นเพราะเสี่ยวหลิวทำงานล่วงเวลา ไปพบเจอกับเรื่องราวของเจ้านาย
才被老板杀人灭口。
จึงถูกเจ้านายฆ่าเพื่อปิดปาก หลังจากนั้นเจ้านายไม่รู้สึกผิดแม้แต่นิดเดียว
事后，老板不仅没有半分愧疚，
ถึงขั้นเอาเงินชดเชยอุบัติเหตุของเสี่ยวหลิว
甚至把给小刘的工伤赔偿款拿去交其他项目
นำไปจ่ายเงินค่าของโครงการอื่นเป็นสาเหตุให้แม่ของเสี่ยวหลิวที่ป่วยหนักไม่มีเงิน
导致小刘重病的母亲没钱交医药费，被医院赶出去，
จ่ายค่ารักษาแล้วถูกโรงพยาบาลไล่ไป ทำให้สับสนอยู่สามวันแล้วเผาเสี่ยวหลิว
糊里糊涂三天就把小刘给火化。殊不知，小刘的遗体上有着可以定老板谋杀的证据。
โดยไม่รู้เลยว่าศพของเสี่ยวหลิวมี หลักฐานที่สามารถชี้ผิดเจ้านายว่าฆาตกรรม
于是，男人表面上接下了项目，答应老板去外地出差，
ดังนั้นชายคนนั้นจึงรับงานนี้ไว้ในเบื้องหน้า ตกลงกับเจ้านายว่าจะไปทำงานต่างจังหวัด แต่ความเป็นจริงเขากลับไปที่โรงพยาบาลที่แม่ของเสี่ยวหลิว
实际上却来到了小刘母亲所在的医院，告诉他小刘去世的真相，
โรงพยาบาลที่อยู่นั้นบอกเธอเกี่ยวกับความจริงที่ว่าเสี่ยวหลิวได้เสียชีวิตแล้ว
让他尽快找法医给小刘进行尸检，
ทำให้เธอต้องรีบหาหมอผ่าศพเพื่อตรวจสอบศพของเสี่ยวหลิว
然后找到之前给自己和妻子做体检的医生，拿到妻子的体检报告，
จากนั้นเขาก็ไปหาหมอที่เคยตรวจสุขภาพ ให้กับตนเอง และภรรยาของเขา เอาผลการตรวจสุขภาพของภรรยามา
才发现妻子已经怀孕三周。
ถึงได้รู้ว่าภรรยาของเขาตั้งครรภ์ได้สามสัปดาห์แล้ว
林先生，
คุณหลิน เมื่อห้าวันก่อน
五天前您爱人来医院做了一次孕检，
คู่สมรสของคุณเข้ามาตรวจครรภ์ที่โรงพยาบาล แต่
只是陪他的男人
ผู้ชายที่มาเป็นเพื่อนเธอ
我不认识。
ฉันไม่รู้จักเขา
是这个
เขาคนนี้ใช่หรือเปล่า ใช่เขานี่แหละ
是还有一件事情
ยังมีอีกเรื่องหนึ่ง
需要你做思想准备。
ที่ต้องการให้คุณเตรียมใจไว้ เราพบว่าคู่สมรสของคุณเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ เพิ่งเริ่มเข้าสู่ระยะท้าย ภายในหนึ่งเดือนเซลล์มะเร็งเริ่มกระจายตัว การเปลี่ยนแปลงของโรคจะแสดงออกภายในสองเดือน
想到上一世妻子误以为患癌症的是自己，就转头纠缠老板，还把自己灭口。
นึกถึงในชาติก่อนที่ภรรยาเข้าใจผิดว่า เป็นเขาที่เป็นมะเร็งจึงหันไปยุ่งกับเจ้านาย และยังฆ่าตัวเองเพื่อปิดปาก
男人对妻子的恨意就越
ความเกลียดชังของชายคนนั้นที่มีต่อภรรยาก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
于是回到家，他就在家里的摆件上安装好摄像头，
ดังนั้นเมื่อกลับถึงบ้านเขาจึงไปที่ของประดับในบ้าน ติดตั้งกล้องให้เรียบร้อย
然后找出结婚证，
จากนั้นจึงหยิบใบทะเบียนสมรสขึ้นมา โทรหาครอบครัวของแม่ยาย
打电话给丈母娘，告诉她自己在外面出差，
บอกเธอว่าตนอยู่ต่างจังหวัด
让她把自己预定的鲜花和蛋糕晚上八点前送到家，
ให้เธอนำสิ่งที่ตนสั่งจองไว้ ดอกไม้และเค้กมาส่งที่บ้านก่อนสองทุ่ม เพื่อเซอร์ไพรส์ภรรยา
给妻子一个惊喜。紧接着在车上通过监控观察家里的情况，
ต่อจากนั้นก็เฝ้าสังเกตสถานการณ์ที่บ้านผ่านกล้อง สังเกตเหตุการณ์ในบ้าน
果然时间一到八点，妻子就带着老板回到了家，
แน่นอนเมื่อถึงเวลาแปดโมง ภรรยาก็กลับมาพร้อมกับหัวหน้า
两人在玄关就迫不及待的纠缠在了一起。
ทั้งสองคนแทบไม่รอที่จะเข้าไปอยู่ในอ้อมกอดกัน
妻子在确认家里每个房间男人都不在之后，
เมื่อภรรยาได้ตรวจสอบทุกห้องในบ้าน ว่าชายคนนั้นไม่มีอยู่
才放下心来继续。
จึงค่อยโล่งใจและดำเนินการต่อ
就在这时，门口却突然响起了开锁声。
ในขณะนั้นที่หน้าประตูกลับ ได้ยินเสียงการไขกุญแจ อะ ใครน่ะ ใครเหรอ เธอบอกไม่ใช่หรือ หลินเฟิงไม่กลับมาหรอกเหรอ รีบไปซ่อนเร็ว ฉันจะไปรู้ได้ยังไง เร็วๆสิ เข้าไปเร็ว แม่ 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 เธอมาทำไม เสี่ยวหยา เธอบอกไม่ใช่หรือว่าจะทำงานล่วงเวลาถึงแปดโมงถึงจะกลับมา อ่าฮ่าฮ่า ฉันตั้งใจว่าจะทำงานล่วงเวลา แต่พอทำงานเสร็จก็กลับมาก่อนเวลา
人回来了。
แม่เธอ มาทันใดทำไมไม่บอกล่ะ ทำให้ฉันตกใจ วันนี้ไม่ใช่วันแต่งงานของเธอกับหลินเฟิง วันครบรอบปีแรกเหรอ หลินเฟิงงานยุ่ง เขาไม่มีเวลากลับ เขาได้สั่งดอกไม้และเค้กให้ฉันนำมาส่งให้เธอ ตั้งใจว่าจะให้เซอร์ไพรส์เธอ ไม่คิดว่าเธอจะกลับมาก่อน บอกตามตรงทำไมเธอถึงเครียดขนาดนี้ และที่บ้านนี้ทำไมไม่เปิดไฟล่ะ และที่บ้านนี้ทำไมไม่เปิดไฟล่ะ อีกแล้วหลินเฟิง โอ้ฉันเปิดไฟเอง ฉัน ฉันเพิ่งถึงบ้าน ยังไม่มีเวลาเปิดไฟเลย นั่นมันตึงเครียด จะไม่ตื่นเต้นได้ยังไง หลินเฟิงไม่อยู่บ้าน ฉันอยู่บ้านคนเดียว ฉันกลัวนะ กลัวมีคนไม่ดี โอ้ยากลำบากสำหรับคุณนะ จริงๆคุณลำบากวิ่งไปมาเลยนะ ขอบคุณนะ คนที่คุณควรขอบคุณคือหลินเฟิง เขาทำงานยุ่งทุกวัน แล้วยังคิดถึงคุณตลอดทั้งวัน รู้แล้วรู้แล้ว เดี๋ยวฉันจะโทรไปขอบคุณเขาให้ดี ฉันจำเสี่ยวเฟิงได้ ไม่ใช่ว่าไม่ชอบสีน้ำตาลเหรอ ทำไมถึงซื้อธีมสีน้ำตาลมา เกิดอะไรขึ้น เสี่ยวยาทำไมดูแปลกๆ โอ้แม่ เธอเธอทำไมไปในห้องนอนของฉัน ไม่มีนะ ฉันแค่อยากดูว่าคุณมีหรือเปล่า เสื้อผ้าสกปรกที่ต้องซัก ฉันเอามาซักให้คุณ ทำไมคุณถึงมีปฏิกิริยาใหญ่โตแบบนี้ ฉันไม่มีปฏิกิริยาใหญ่โตขนาดนั้นหรอก มามามาโอ้ ไม่สามารถแปลได้ นั่ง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  นั่นแหละ รู้สึกว่าคุณมาจากไกลแบบนี้เหนื่อยมากเลย อยากให้คุณดื่มน้ำสักแก้ว เสื้อผ้านั้น ฉันอยู่บ้านคนเดียว ทำความสะอาดตอนว่างก็พอแล้ว เสร็จแล้วหลินเฟิงไม่อยู่บ้านเพราะไปทำงานต่างประเทศนาน เสี่ยวหยาเป็นคุณแม่บ้านที่เพิ่งแต่งงานใหม่ หลอกหลินเฟิงว่าทำงานล่วงเวลา ผลคืออยู่บ้านคนเดียว แต่งกายไม่เรียบร้อย ประสาทตึงเครียด หน้าประตูมีรองเท้าคู่หนึ่งที่ไม่ใช่ของหลินเฟิง ยังคงเฝ้าห้องนอนไม่ให้เข้า เสี่ยวหยานี่เด็ก คงไม่ใช่ว่านอกใจใช่ไหม โอ้โห แม่คุณเกิดอะไรขึ้น ฉันจะเอาผ้าขนหนูมาให้คุณ ผ้าขนหนูอยู่ไหน แม่ แม่ คุณทำอะไรอยู่ แม่ ทำไมไม่มีใคร หรือว่าฉันคิดมากไป แม่ ท่านสงสัยว่านอกใจหรือเปล่า เสี่ยวหยา คุณพูดความจริงกับแม่เถอะ คุณมีอะไรที่ทำให้แก้วผิดหวังหรือเปล่า แม่จะเป็นไปได้อย่างไร ฉันเป็นลูกสาวของท่าน ท่านยังไม่รู้จักฉันใช่ไหม ฉันกับพี ฉันกับหลินเฟิง ต่างก็กำลังเตรียมตัวที่จะมีลูกแล้ว ฉันจะไปนอกใจได้ยังไงในตอนนี้ นอกใจ ขอโทษนะเสี่ยวหยา ที่จริงแม่เข้าใจผิดไป แม่เป็นห่วงเธอนะ เธอบอกว่าการทำงานของหลินเฟิงเหมือนการแสดงละครสั้นที่ดี ได้เงินมากมาย เป็นคนดีต่อเธอ มีคนดีและกตัญญูมากมาย จริงๆไม่มีมากนัก เธอคือคนที่แม่เลี้ยงด้วยมือของแม่เอง เธอเป็นคนแบบไหน แม่รู้จักเธอดีที่สุด หลินเฟิงงานยุ่ง ขาดการอยู่เคียงข้างเธอ ถ้าเธอนอกใจ แม่ก็สามารถเข้าใจได้จริงๆ เธอหมายความว่าอะไร แม่ เธอหมายความว่าอะไร แม่หมายความว่าอะไร เธอยังไม่เข้าใจเหรอ ถ้าเธอนอกใจจริงๆ ก็ต้องคิดให้รอบคอบ ดูให้ชัดเจนเกี่ยวกับตัวคน ไม่สามารถหาคนที่แย่กว่าหลินเฟิงได้หรอก ผู้หญิงคนนี้นะ ต้องคิดถึงอนาคตของตัวเองตลอดเวลา คิดถึงอนาคต ต้องมีทางออกสำรอง เข้าใจไหม การตระหนักรู้แบบนี้ ไม่แปลกใจเลยว่าเป็นแม่ลูกที่ใกล้ชิดกัน คนหนึ่งคนสองก็เปิดเผย แล้วตอนนี้เธอรู้แล้วว่าแม่หมายถึงอะไร บอกความจริงกับแม่เถอะ เธอนอกใจแล้วใช่ไหม จริงหรือเปล่า จะพูดดีไหม แม่ฉันอาจจะชอบหลินเฟิง เสแสร้ง แสดงออกมา ช่างมันเถอะ แม่เชื่อว่าเธอไม่นอกใจ แต่แม่ในฐานะผู้มีประสบการณ์ ขอให้คำแนะนำเธอสักหน่อย ก่อนที่จะตัดสินใจอย่างเด็ดขาด ห้ามข้ามเส้นนั้นเด็ดขาด ยิ่งไม่ควรเอาเรื่องแบบนี้ ไปโกหกผู้ชาย ผู้ชายในเรื่องนี้ เขาเป็นคนที่ละเอียดอ่อนมาก เธอซ่อนมันไม่อยู่ ดังนั้น ถ้าเธอมีคนรักจริงๆ ก็ต้องพามาให้แม่ดู แม่ทราบเรื่องแล้ว แบบนี้ถึงจะช่วยเธอได้ เธอรู้ไหม ไม่แปลกใจเลยที่เป็นแม่แท้ๆ ฉันรู้แล้ว ที่สามารถเลี้ยงดูคนอย่างเสี่ยวหยาได้ ไม่มีทางเป็นคนดี โอเค แม่ต้องกลับแล้ว เธอเก็บของสักนิดแล้วไปพักผ่อนเถอะ ถ้ามีอะไรโทรหาแม่ด้วยนะ รู้แล้วครับแม่ ระวังตัวด้วยครับ ไปแล้วนะ ฉันรู้สึกยังไง เหมือนวันแรกที่รู้จักแม่ของฉันเลย เดี๋ยวก่อน ผู้มีประสบการณ์ แม่ของฉันเคยเป็นแบบนี้มาก่อนใช่ไหม ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ย โชคดีที่ฉันมีความคิดเฉียบแหลม แต่ที่รักเรื่องสั้น เราสองคนต้องบอกกันให้ดีเกี่ยวกับเรื่องสั้นเจ้าแมวอ้วน เรื่องของเราเล่นกันแบบลับๆเท่านั้น ต้องไม่เปิดเผยออกมาเด็ดขาด ฉันรู้ เจ้าแมวอ้วนเรื่องสั้น แต่ฉันรู้สึกว่า ดูเหมือนว่าแม่จะรู้แล้ว เธอแน่ใจเหรอ ไม่แน่ใจ แค่รู้สึกเท่านั้น ถ้าไม่ไหวจริงๆ พรุ่งนี้เธอก็คุยกับแม่เธอ จริงเหรอ ถึงแม้ว่าจะพูดแบบนี้ การขมกนั้นดูเหมือนจะตื่นเต้นจริงๆ แต่ความเสี่ยงนี้ก็จริงๆใหญ่เกินไป พรุ่งนี้รอให้เบยฟงเซ็นสัญญาก่อน ให้เขาถูกไล่ออก ถึงตอนนั้นก็จะหย่ากับเขา ฉันเตรียมสัญญาหย่าไว้ตั้งนานแล้ว พรุ่งนี้ฉันจะหย่ากับเขา หมายความว่า คืนนี้ นี่คือครั้งสุดท้ายของเธอ ในฐานะภรรยาของหลินเฟิง มาสนุกกับฉัน งั้นเธอต้องสนุกให้เต็มที่นะ อ้าว
哎呀，
ทุกคนเมื่อกี้
才紧张的都出一身汗，我先去洗个
ตื่นเต้นจนเหงื่อออกเลย ไปอาบน้ำก่อนนะ จะได้ใส่ให้เธอดูด้วย
把这个穿给你看呀。
หลินเฟิงอะหลินเฟิง คืนนี้จะให้เธอดูให้เต็มที่ ว่าฉันดูแลภรรยาของเธออย่างไร ฮึม เธอต้องช่วยหน่อยนะ ไม่ใช่แค่ฉันคนเดียว ที่กำลังมองเธออยู่ ฉันจะไม่ยอมให้โศกนาฏกรรมในชาติก่อนกลับมาเกิดขึ้นอีก จางเทียนเหยาและเสี่ยวหยา พรุ่งนี้ฉันจะทำให้พวกเธอไม่มีอะไรเลยขอโทษนะ คุณฉินช่วงพัก ไม่รับทำธุรกิจ มีเรื่องอะไรแจ้งตอนแปดโมงเช้า ไว้ค่อยพูดกันทีหลัง ฉันมีเรื่องหนึ่ง ที่จะทำให้คุณฉิน นั่งเก้าอี้ประธานกลุ่มฉิน ข้อความนี้เป็นเรื่องสำคัญ ว่ามีเรื่องอะไร คนในโทรศัพท์นี้ แมวอ้วน สั้น บอกว่าเขามีเรื่องที่จะให้คุณเป็นกรรมการสั้น ข้อความประธานกรรมการ แมวอ้วน สั้น ฉันคือชินอีหราน ขอถามหน่อยคุณคือใคร ฉันคือผู้จัดการทั่วไปของกลุ่มบริษัทไฮชื่อหยาง หลินเฟิง กลุ่มบริษัทฉินจะเปิดเผยในวันพรุ่งนี้ การประมูลโครงการแผ่นซิลิคอน โครงการนี้เริ่มต้นเมื่อต้นเดือน เพิ่งได้รับการอนุมัติจากกลุ่มบริษัทฉิน การรายงานภายใน ตามที่ฉันทราบ บริษัทของเราเมื่อสองเดือนที่แล้ว ก็ได้ทราบแล้ว สถานการณ์รายละเอียดเฉพาะ จนถึงตอนนี้ บริษัทของเราได้ผลิตออกมาแล้ว สินค้าคงคลังในปริมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของกำลังการผลิตทั้งหมด นี่มันเป็นไปไม่ได้ สองเดือนที่แล้ว ตอนนั้นโครงการเพิ่งเริ่มต้น มีเพียงผู้บริหารระดับสูงของกลุ่มฉินเท่านั้นที่ทราบ บริษัทที่อยู่ไกลในเมืองไฮจะรู้ได้อย่างไร หรือว่าคุณหลินหมายความว่าอะไร มีคนในระดับบริหารของกลุ่มฉิน แจ้งข่าวล่วงหน้า ถูกต้อง คุณหลิน เรื่องนี้ใหญ่หลวง หากไม่มีหลักฐานที่แน่ชัด
恕难以相信您的一面之词。
ขออภัยฉันยากที่จะเชื่อ คำพูดฝ่ายเดียวของคุณ ฉันมีหลักฐานแน่นอน ฉันเชื่อว่าแมวอ้วน คุณควรกำลังตรวจสอบเราอยู่ รายละเอียดของบริษัท ไม่ต้องยุ่งยากขนาดนั้น ประธานกรรมการของบริษัทเรา ชื่อจางเทียนเหยา เป็นลูกชายของตระกูลจางในกรุงปักกิ่ง เมื่อสามปีก่อน และกับคุณหนูสามของตระกูลฉิน ฉินซือเหยา แต่งงานร่วมกัน ของอร่อยจากตระกูลจาง ไม่ผิดเลย ไม่ผิดแน่ เมื่อสามปีที่แล้วจางเทียนเหยามาถึงเมืองไฮ สร้างกลุ่มขึ้นมาเอง ประสานงานกับฉินซือเหยา ทำผลงานที่น่าพอใจมากมาย ฉันคิดว่า คุณฉินคุณน่าจะรู้ดีกว่าฉัน ทำไมคุณถึงอยากช่วยฉัน เพราะฉันก็ต้องการความช่วยเหลือจากคุณฉิน ฉันจะขึ้นเครื่องบินเที่ยวคืนนี้ ออกเดินทาง พรุ่งนี้เจ็ดโมงถึงบริษัทของคุณเพื่อสัมภาษณ์ ดี พรุ่งนี้เช้าเจ็ดโมง ฉันจะจัดสรรเวลาไว้ครึ่งชั่วโมง ไม่มีปัญหา ไปตรวจสอบให้ฉันหน่อย ฉินซือเหยาในช่วงสามปีนี้กับกลุ่มย่อของเมืองไฮ ข้อมูลความร่วมมือทางธุรกิจทั้งหมด คือ